คาดหวังคาดหวัง สองบวกหนึ่งคืออะไร สองบวกหนึ่งคือสาม <laughs> กีไม่โทรมีจริงครับ อี พี หน้าอาจจะเป็น อี พี ของผมก็ได้นะ ของโชกุนมาเยอะละ ขอบ้างเหอะ พี่การแสดงเก่งมากเลย พี่ไม่ได้พูดสักคำเลยนะ <laughs> ในซีรีส์ รอชมโมเมนต์กรีนได้ครับ มันอาจจะไม่ใช่โมเมนต์ก็ได้นะ อาจจะเป็นของจริงก็ได้ spoil อ่ะเขาไม่อยากให้ spoil กันจัง มันมีสิบตอนเอง โคตรนี่คือแบบจบเลยนะ อี พี นี้จ่อยมาก <laughs> จ่อยทุก อี พี ครับ นับแต่นี้เป็นต้นไป ไปส่งสนามได้กี่โมง อันนี้บอกได้เปล่า ผมก็ไม่รู้ บอกได้ไหมอะ ช่วยด้วย นี่การเกรดออกแล้ว โอ้โห สามจุดเก้าหกเลยเหรอ เก่งมากครับ กินโชกุนเหรอ อย่าไปฟังพี่เบสเยอะครับทุกคน พี่เบสแกปั่นนะ แต่เรารู้ไฟบินนะ อ้าว รู้ได้ไงอ่ะ ผมยังไม่รู้เลย ขอนแก่นไปเที่ยวต่อกันเปล่า ขอนแก่นมีอะไรเที่ยวครับ เฮ้ย ผมเคยเป็นเด็กขอนแก่นนะ จะบอก โชคโชนเลยขอนแก่นอะ ที่อยู่ที่นี่ทีมกรีนหมดเลยไหมครับเนี่ย ถ้าทีมกรีนจะดีใจมาก เพราะ อี พี นี้โชกุนเอาไปหมดเลย กทมมีงานไหมคะ คิดถึงแทบขาดใจ กทมเหรอ น่าจะมีนะเร็วๆนี้แหละครับ มาโคราช <laughs> อยากไปอยู่ สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ทีมโชกุนแอบเชียร์กิน เฮ้ย ทีมโชกุนแอบเชียร์กินได้ไงล่ะ เชียร์ได้แค่หนึ่งคน ทีมโชกุนโอ้โห เสียใจว่ะ เออ เหงาไหมคะ ไม่ค่อยไม่เหงาครับ อืมขนมนี้อร่อยมากเลย ไปติ๊กของไอ้จ้ำมา อืม ของจ้ำ ไม่รู้ว่าอยู่กับผมได้ไง แต่อร่อยดี อยากฟังพี่ยังการร้องเพลงจังเลยค่ะ แหม อย่าเลยครับ <laughs> อย่าฝันร้ายนะ คือขนมอะไรหรอ มัน มันคือคุกกี้อะครับ แล้วก็ข้างบนเป็น ทุเรียนทอด เนี่ย วันนี้ผมมาแป๊บเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บผมต้องเตรียมตัวไปซ้อมละ เดี๋ยวพี่เบสด่า ขโมยแม้กระทั่งโพสต์อิท ใช่ นี่ ของคุณต๊อกแต๊กนะครับ ให้คุณพี่สิพลมา ก็ขออนุญาตกินนะครับ เจอกันเชียงใหม่นะ เจอกันครับผม เดี๋ยวซื้อไปขุนนะ ใจเย็นครับผม ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่ พี่ก้องด่าแล้ว ก็บอกว่าผมชอบกิน ผมกินเยอะ ผมกินตรงไหนวะ ผมไม่ค่อยได้กินข้าวเลย มีโอกาสมาโคราชไหม ไปหรือครับ เวลากลับบ้านนะครับ นี่กันชอบกินอะไรพิเศษไหม ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยอะ กินได้หมดเลยนะ นี่ผมมาแป๊บเดียวนะผมบอกไว้ก่อน ลูกชิ้นแดงครับเฮ้ยผมชอบมากเลยลูกชิ้นแดงอ่ะ ผมรอรออยู่เนี่ยจะมีคนเอามาให้หรือเปล่า ถ้าเอามาเชียงใหม่เอามาได้นะครับรอกินเลย เจอกันกทมนะรอไปเสร็จได้เลยครับ spoil งานวันที่ยี่สิบหน่อยวันที่ยี่สิบเป็นงานอะไรวะ อ๋ออ๋องานวันเกิดผม spoil งาน ก็มีผมครับ spoil แค่นี้แหละไม่อยาก spoil เยอะ ไปร่วมงานกันได้นะครับ บัตรน่าจะจะหมดละ พี่จะไปลอยกระทงไหมคะ ไม่แน่ใจเลยจะมีเวลาไปลอยหรือเปล่า แต่ก็น่าจะลอยแหละมั้ง อืมไม่ได้ลอยกระทงนานมากเลยนะเนี่ย มีใครในนี้ทีมเชียงใหม่เสาร์นี้ ทีมเชียงใหม่ในขอเสียงขอเสียงทีมเชียงใหม่นะครับ ผมเห็นแต่เสียงทีมขอนแก่นครับผม คิวงานเยอะไหมคะ ก็เยอะเยอะไหมหรอก็กลางๆครับไม่ได้เยอะมากฮะยังพอไหวอยู่ พอไหวนี่ไม่ได้เหนื่อยนะก็มันชนกับเรียนแค่นั้นแหละ ไส้กรอกแดงเท่าไหร่ว่ามาเลย ซื้อมาก็กินหมดแหละ กินจนเจ็บปากอะคอยดู งานวันที่สิบไปไม่ได้เสียใจไม่เป็นไรครับ รอเจอเลยครับเสาร์นี้ได้เลย ทีมกทมได้บ่ได้ครับได้ หมอดูทักว่าจะมีแฟนใส่เสื้อสีน้ำเงิน ใช่เปล่า หมอดูมั่วเปล่า นี่ไงพี่สวงเข้ามาแล้วพี่สวงเราบอกไฟเวลาไฟบินแฟนคลับได้ไหมอ่ะ ผมถามตรงนี้ได้ไหม พี่สวง แก้มหยุ่มมาก แก้มหน้าหยุ่มมาก ไม่มี ผมไม่มีแก้ม พี่ทรงบอกรอค่ายแจ้งตอบแทน โอเค ได้ แต่พรุ่งนี้แล้วนะ <laughs> บินพรุ่งนี้แล้วนะ ไม่ได้เจอที่งานเลยสวยๆ โอเค พี่ทรงไม่ให้บอกครับทุกคน ถามหน้าไลฟ์ เอาถามไม่ได้เหรอ ผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้ ก็เห็นพี่เขามาพอดีผมก็เลยถามไง ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรครับ ช่วงนี้ชอบ เอ่อ ไอเนี่ย อีจำชื่อไม่ได้อะ เออ เดี๋ยวผมลงใน story แล้วกัน ถ้าว่างๆอ่ะ ผมชอบมากเลยช่วงเนี้ย ฟังกันเป็นร้อยรอบ พรุ่งนี้ได้ทานปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ ทานข้าวอย่างครับ ทานแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ นี่ไงตอบอยู่ ตอบไม่ทันไง อ่านไม่ทัน โปรโมทเพลงดีกว่า เพลงล่าสุดที่ปล่อยไปนะครับ ในซีรีส์ไม่เป็นไรมั้งนะครับ เพลงดีโคตรๆ รอ รอแบบไปเล่นสดได้เลยครับผม พี่การเป็นแฟนบอย คู่วาย คู่ไหนไหมครับ ผมเป็นแฟนบอยมีนปิงครับ อืม ได้ไหม ได้อยู่นะ เมื่อกี้เบส spoil แล้ว อ๋อเหรอ โอเค ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร แฟนบอยไม่เป็น เอามีคุย <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร นี่ไง เราเป็นแฟนบอยเพื่อนตัวเองไง เมนมีนหรือเมนปิงครับเมนทั้งสองคนเลยครับ ไม่บอกได้ พี่สวง ออกไปก่อนไปพี่สวงออกไปก่อน เดี๋ยวผมจะต้องไปละ <coughs> จะต้องไปแล้วครับต้องไปเตรียมตัวซ้อม ผมจะไปแล้วนะ พี่สวงบอกว่าให้ลงไลฟ์ได้แล้วพี่สวงทักมาเมื่อกี้ผมเห็น บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละบ๊ายบาย ไว้เจอกันที่เชียงใหม่นะครับกับขอนแก่นนะครับผม วันที่ยี่สิบก็ ก็สามารถติดต่อไปทาง Official กันกันได้เลยครับ ติดต่อบัตรนะครับบัตรใกล้หมดแล้วนะรีบไปซื้อกันนะครับผม ก็ไปเจอกันได้ครับวันที่ยี่สิบบ๊ายบาย